บรรยากาศการสอบแข่งขันคัดเลือกบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการส่วนกลางสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ที่สนามสอบมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากรุงเทพมหานครเช้าวันนี้เปิดสอบแข่งขันใน 12 สายงานจำนวน 24 อัตรา เช่นนักสื่อสารมวลชน นักจัดการงานทั่วไป นักวิชาการคอมพิวเตอร์ เจ้าพนักงานธุรการ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี คีตศิลปินด้านเพลงไทยเดิม ผู้ประกาศและรายงานข่าว และช่างไฟฟ้าโดยมีผู้สมัครสอบกว่า 1,100 คน วัตถุประสงค์สอบแข่งขันเพื่อสรรหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เหมาะสมทั้งตำแหน่งสายงานหลักและสายงานสนับสนุน เพื่อปฏิบัติและสนับสนุนภารกิจของกรมประชาสัมพันธ์ ในการสื่อสารนโยบายของรัฐบาลไปสู่ภาคประชาชน เสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ การสอบครั้งนี้กรมประชาสัมพันธ์วางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทั้งผู้เข้าสอบและผู้คุมสอบ โดยนางณัฐนันท์ รจนกร ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่า ผู้เข้าสอบทุกคนจะต้องแสดงหลักฐานผลตรวจยืนยันไม่พบเชื้อโควิด -19 ทำการตรวจแบบ RT-PCR หรือการใช้ชุดตรวจ ATK โดยสถานพยาบาลหรือสถานที่ตรวจได้รับการรับรองในระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมง พร้อมยืนยันการจัดสอบเป็นไปตามมาตรฐาน มีความโปร่งใส เพื่อคัดเลือกคนดี คนเก่งและมีประสิทธิภาพ มาร่วมงานของกรมประชาสัมพันธ์ ในการเผยแพร่ข่าวสารสู่ประชาชน
คณะกรรมการของกรมก็คือเห็นชอบร่วมกันให้ดำเนินการคัดเลือกอย่างมีมาตรฐาน มีความโปร่งใส แล้วก็เพื่อให้ได้คนที่ดี มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพมาทำงาน แล้วก็อยู่ภายใต้สถานการณ์โควิด
ส่วนภาพรวมการจัดสอบแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขณะที่ผู้เข้าสอบส่วนใหญ่ต่างบอกว่าการสอบเข้าระบบการทำงานของรัฐเป็นงานที่มีความมั่นคง และอยากให้รัฐบาลพิจารณาเพิ่มตำแหน่งงาน และบรรจุคนเข้าทำงานให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือชั่วคราว เพื่อบรรเทาปัญหาคนตกงาน
คิดว่าน่าจะมีผลดีในระยะยาว คิดถึงแค่แบบว่าความมั่นคงในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่มีการแบบเลิกจ้างหรือปลดออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างดีอยู่ค่ะ ถ้าคนว่างงานได้รีบบรรจุเข้างานก็มีความมั่นคงต่อเขาต่อตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าได้บรรจุอยากให้ได้รับมากขึ้นหลายตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นลูกจ้างตอนนี้ก็เลยแบบอยากจะลองสมัครเป็นพนักงานดูคิดว่าโอเคกว่าเหมือนว่าเรามีเงินเดือนมันน่าจะมั่นคงกว่าในทางราชการก็ถ้าไม่ได้ผิดวินัยร้ายแรงอะไรก็ เราก็ไม่น่าจะออกหรือการประเมินผลเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งงานกับคนที่จบมามันเหมือนมันยังไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเด็กจบใหม่ก็อาจจะช่วยได้บ้างอย่างน้อยก็ให้มันมีงานทำไปก่อนในช่วงแรกอย่างเงี้ยครับอย่างบางคนถ้าเขาจบสายที่มันได้รับผลกระทบจากโควิดมามันก็หนักเหมือนกัน
สำหรับกระบวนการสอบวันนี้เป็นการสอบข้อเขียน โดยภาคเช้าสอบความรู้ความสามารถทั่วไป ส่วนภาคบ่ายเป็นการสอบเฉพาะตำแหน่ง ผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนจะประกาศรายชื่อในวันที่ 9 มีนาคมนี้ นิตยา คุณสิม รายงาน